เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะโอเค ต่อมาข้อ ยี่สิบเก้า ครับ เขาบอกว่าให้เวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v เป็นเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากัน อ่ะ ย้ำนะว่าขนาดเท่ากัน ถ้าเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v เนี่ยตั้งฉากกับเวกเตอร์ u ลบสองเวกเตอร์ v จงหาขนาดของมุมระหว่างเวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v อ่ะโอเค มาเริ่มกัน พี่ขอกำหนดก่อน กำหนดให้เวกเตอร์ u เป็น x หนึ่ง x สอง อ่ะ และเวกเตอร์ v เป็น y หนึ่ง y สอง นะครับ อ่ะ พี่กำหนดตามนี้นะ เขาไม่ได้บอกนี่ว่าอยู่ในระบบพิกัดฉากอะไร ดังนั้น พี่บอกว่าเออถ้าระบบพิกัดฉากสามมิติ อย่างน้อยเจ้า k ก็เป็นศูนย์เหมือนกัน ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว อ่ะ อ่า ทีนี้เขาบอกว่าเป็นเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากัน ดังนั้นพี่ก็บอกว่า f u เท่ากับ f v ใช่ไหม จะได้ว่า x หนึ่งกำลังสองบวก x สองกำลังสองใส่ root เท่ากับ y หนึ่งกำลังสองบวก y สองกำลังสองใส่ root หรือ x หนึ่งกำลังสองบวก x สองกำลังสองเท่ากับ y หนึ่งกำลังสองบวก y สองกำลังสองนั่นเอง ถูกไหมอ่ะ อันนี้จบแล้วนะ ก็ได้มาจากตัวนี้นะ บอกว่าขนาดเท่ากันไง อ่ะ อยากได้ขนาดของมุม ตั้งฉากกันด้วย บอกว่าตั้งฉากใช่ไหม ตั้งฉากแปลว่าอะไร dot เป็นศูนย์ไง dot กันเป็นศูนย์ไง ใช่ไหม พี่ก็ อ่ะ เอามา dot กันซะ อืม หาเจ้าเวกเตอร์ u v ก่อน อ่ะ ขอโทษ u บวก v x หนึ่ง x สองใช่ไหม บวก y หนึ่ง y สองที่เรากำหนดไว้เมื่อกี้ ซึ่งก็รวมกันธรรมดาแหละ x หนึ่งบวก y หนึ่งและ x สองบวก y สอง ในทางเดียวกัน เวกเตอร์ u ลบสองเวกเตอร์ v เท่ากับ x หนึ่ง x สอง ลบกับสองคูณกับเวกเตอร์ v y หนึ่ง y สอง ก็คือ x หนึ่ง x สอง ลบสอง y หนึ่ง สอง y สองใช่ไหมก็ลบกันตรงๆ เพราะฉะนั้น u ลบสอง v จะได้อะไร x ลบสอง y หนึ่ง x ลบสอง y สองเรียบร้อย อ่ะ ได้แล้วนะ ตามนี้นะ แล้วทีนี้พี่ก็บอกว่า อ่ะ เดี๋ยวเอามันมา dot กัน dot ได้แล้วถูกปะอ่ะ ตั้งเลย ดอทกันต้องเป็นศูนย์เพราะว่าตั้งฉาก ใช่ไหม อ่ะโอเคนะ อ่าทีนี้ก็ แทนลงไปเมื่อกี้เป็น x หนึ่งบวก y หนึ่ง x สองบวก y สองพี่ทำวิธีตรงก่อนนะ ดอทกับ x หนึ่งลบสอง y หนึ่ง x สองลบสอง y สองใช่ไหม อ่ะเหมือนเมื่อกี้พี่จะเขียนไม่ครบโทษที x หนึ่ง x สองนะอ่ะ โอเคนะครับประมาณนี้ อ่ะโอเคดอทกันเรียบร้อย ต้องได้ศูนย์ ก็ดอทกันตรงๆเลยกลัวอะไรนิดเดียวเอง อืมเริ่ม มันก็ได้ x หนึ่งบวก y หนึ่งคูณกับ x หนึ่ง ลบสอง y หนึ่งบวกกับ x สองบวก y สอง คูณกับ x สองลบสอง y สองเท่ากับศูนย์ใช่ไหมนี่ไงเริ่ม x หนึ่งกำลังสองบวก อะไรเนี่ยอ้าวลบเฉยโทษที ลบสอง x หนึ่ง y หนึ่งบวก x หนึ่ง y หนึ่งลบสอง y หนึ่งกำลังสองบวก x สองกำลังสองลบสอง x หนึ่งอ่ะ x สอง y สอง บวก x สอง y สองลบสอง y สองกำลังสองเท่ากับศูนย์ โอเคเนอะ อ่ะก็จัดรูปนิดหนึ่ง x หนึ่งกำลังสองลบ x หนึ่ง y หนึ่ง ลบสอง y หนึ่งกำลังสองบวก x สองกำลังสอง ลบ x สอง y สอง ลบสอง y สองกำลังสองเท่ากับศูนย์ โอเคเนอะ อ่าแล้วไงต่อ เดี๋ยวพี่จะใช้ปากกาสีอื่น ดูนี่ x หนึ่งกำลังสอง x สองกำลังสอง ลบสอง y หนึ่งกำลังสองลบสอง y สองกำลังสอง จำได้ไหม เราเคยได้อะไรไว้ <laughs> x ขนาดเท่ากันไง จำได้ปะ เนี่ย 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 พี่บอกว่าพี่แทน x เป็น y ได้ไหม ได้ดิ มันก็เป็น y หนึ่งกำลังสอง y สองกำลังสองลบกันได้เลยลบ y หนึ่งกำลังสองใช่ไหม ลบ y สองกำลังสอง ลบ x หนึ่ง y หนึ่งลบ x สอง y สองเท่ากับศูนย์ แล้วสิ่งที่พี่ได้จะคือจะได้อะไร ดูนี่นะ แป๊บนึงนะกระดาษมันซ่อนๆอยู่ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน สิ่งที่ว่าพี่ได้จะได้เป็นอะไร y หนึ่งกำลังสองบวก y สองกำลังสองบวก x หนึ่ง y หนึ่งบวก x สอง y สองเท่ากับศูนย์ใช่ไหมพี่เทคลบเข้าไปหรือย้ายฝั่งก็ได้อ่ะ อ่ะพี่บอกว่า y หนึ่งกำลังสองบวก y สองกำลังสองจะเท่ากับลบของ x หนึ่ง y หนึ่งบวก x สอง y สอง ถูกไหมย้ายเจ้าก้อนนี้ไปฝั่งนู้น อ่ะก็กลายเป็นลบลบทั้งก้อนเลยอ่ะพี่พักไว้ก่อนพักไว้ก่อน พักไว้ก่อน โอเคนะ อ่ะ ทีนี้พี่บอกว่า พี่บอกว่า จาก เจ้าเนี่ย u dot v มันจะต้องเท่ากับตัวนี้ด้วย f u f v cos theta ถูกปะเออ มันต้องเท่ากันด้วยถูกไหม พี่ก็บอกว่า อืม เมื่อกี้ u dot v เรายังไม่ได้คิดใช่ไหม อ่ะ มาดู u dot v ก่อน อ่ะ u dot v x หนึ่ง x สอง dot y หนึ่ง y สองแน่นอน x หนึ่ง y หนึ่งบวก x สอง y สองอันนี้คือ u dot v u dot v ใช่ไหม เขียนลงไป f u f v f u f v นี่ไง เขาบอกว่า <laughs> เขาบอกว่าอะไร f u เท่ากับ f v ใช่ไหมดังนั้นพี่บอกมันคือ f v กำลังสองได้ไหม เออ ก็ขนาดเท่ากันนี่ ก็ f v กำลังสองไง เออ f v กำลังสองคือ y หนึ่งกำลังสองบวก y สองกำลังสองใช่ไหม จริงๆใส่ root แต่ว่า root มันก็ไปหักกับกำลังสองไงใช่ไหม แล้วเนี่ยก็คูณกับ cos theta แล้ว y หนึ่งกำลังสองบวก y สองกำลังสองของเราคืออะไร นี่ไง ก็แทนลงไป เหมือนกันไหม เรียบร้อย ป้าบป้าบป้าบลบหนึ่งเท่ากับ cos theta ตอบ theta เท่ากับ arc cos ของ ลบหนึ่งคือหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เรียบร้อย ตอบหนึ่งร้อยแปดสิบองศา แต่ ถ้าไม่ได้สังเกตดีๆ อาจจะไม่เห็นนะ ว่าข้อนี้ เหมือนจะไม่มีคำตอบนะ เพราะว่าอะไร อ่ะ ให้เวลาน้องเอะใจสักนิดหนึ่ง ถ้าสมมติว่า theta เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ย หมายความว่าไง เดี๋ยวพี่ใช้อีกสี สมมติอันนี้นะ อันนี้คือเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v ต้องเป็นอย่างนี้ปะ แล้วขนาดเท่ากันด้วยอะ หักล้างปะ กลายเป็นเวกเตอร์ศูนย์ปะ แล้วมันตั้งฉากกับอะไรอะ ใช่ไหม นึกภาพตามพี่ออกได้ไหมทันใช่ไหม เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v ตั้งฉากกับเวกเตอร์ u ลบสองเวกเตอร์ v อ่ะถ้าเวกเตอร์ v คือลบ u อ่ะ อ่ะแล้ว u บวกลบ u อ่ะก็ได้ศูนย์ได้เวกเตอร์ศูนย์อ่ะ แล้วมันจะไปตั้งฉากกับอะไรอ่ะเท่ากับว่าที่ที่ที่ทำทำมาที่มัน dot ที่ที่มัน dot กันได้ศูนย์อ่ะ ที่มัน dot กันได้ศูนย์อ่ะเป็นเพราะตัวนี้นะไม่ใช่ cos เออ เข้าใจปะ แต่ว่าเอาเป็นเอาเป็นว่าทั้งนี้ทั้งนั้นยังไง ถ้าสมมติว่าในในในห้องสอบต้องตอบอ่ะก็ตอบร้อยแปดสิบไปก่อนโอเคปะแต่พี่รู้สึกว่ามันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะเลยขอบอกว่าเออไม่มีคำตอบดีกว่านะครับเพราะว่ามันหักกันเป็นเวกเตอร์ศูนย์นะพี่ก็ไม่เข้าใจมันจะไปตั้งฉากกับอะไร นะอาจจะเป็นความผิดพลาดนิดหน่อยหรือพี่อาจจะผิดพลาดเองอันนี้พี่ก็ไม่ทราบนะแต่ว่า อ่ะพี่ก็ลองเช็คหลายรอบแล้วแล้วก็ได้ถามผองเพื่อนหลายๆคนนะก็เห็นพ้องต้องกัน <laughs> ว่ามันแปลกๆอ่ะไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าสุดต้องสอบต้องตอบในข้อสอบตอบร้อยแปดสิบไปก่อนอ่ะ อ่า และทีนี้ พี่มีอีกวิธีมานำเสนอไง อ่ะพี่มีอีกวิธีมานำเสนอ เขาบอกว่า คือพี่ก็ลองลองคิดอีกวิธีหนึ่งนะ ว่าแบบเอ้ยมันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า นี่คือวิธีนี้ u บวก v dot เวกเตอร์ u ลบลบสองเวกเตอร์ v เท่ากับศูนย์จำได้ไหมซึ่งซึ่งเราก็ได้ใช้อันนี้เหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นเราแทนเป็นแทนเป็น x หนึ่งบวก y หนึ่งไงใช่ไหม พี่ก็จะกระจายเข้าไปเลยเป็น f u กำลังสอง ลบสอง u dot v บวก v dot u ลบสอง f v กำลังสองเท่ากับศูนย์ ซึ่ง u dot v กับ v dot u มันตัวเดียวกันไงมันสลับที่ได้เพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่ามันคือ f u กำลังสอง ลบ u dot v ลบสอง f v กำลังสองเท่ากับศูนย์ซึ่ง f u กับ f u กำลังสองกับ f v กำลังสองเนี่ยมีค่าเท่ากันแน่นอน เพราะว่าเขาบอกขนาดเท่ากันไง ก็เหลือ f v กำลังสองเท่ากับศูนย์ ใช่ไหม พี่ก็บอกว่าอ่ะ มันคือ f u f v cos theta ลบ f v กำลังสองเท่ากับศูนย์พี่ดึง f v ออกมาอ่ะพี่ take พี่ take พี่ take ลบก่อนอ่ะให้มันอ่ะไม่ขัดหูขัดตาว่ามันเป็นลบ พี่ดึง f v ออกมานะ ข้างในก็จะเหลือ f v อ่ะ อ่ะอันนี้อีก f โทษทีนะ f u บวก f เออขอโทษ f u คูณ f v มันได้มันมันขนาดมันเท่ากันอ่ะมันก็คือ f v กำลังสองนั่นแหละอ่ะแล้วพี่ตัด f u ทิ้งนะ อ่ะมันจะเหลือ f v แล้วก็ อ่ะดึงตอนนี้ดึง f v กำลังสองเลยได้เลยด้วยซ้ำใช่ไหม ก็จะเหลืออะไร cos theta บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์กรณีแรกก็คือ f v เป็นศูนย์ แต่ว่าพี่ว่าไม่ใช่อ่ะ <laughs> มันไม่น่าได้เออแล้วก็เนี่ย cos theta เนี่ย เป็นลบหนึ่งถ้าสมมติ f v เป็นศูนย์ cos theta นี่อืมไปลุไปเรื่อยเลย theta เป็นร้อยแปดสิบเหมือนเดิมอ้าวอะไรวะ เออก็มันได้แค่เนี้ย พี่ก็ได้คำตอบเดิมเป็นร้อยแปดสิบเหมือนเดิม เอาเป็นว่าตอบร้อยแปดสิบไปก่อนแต่ว่าให้เอะใจว่าเอ้ยแปลกๆนะ นี่ไงเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v เอาขนาดเท่ากันด้วยหักล้างเป็นเวกเตอร์ศูนย์เฉย เออ ให้ให้เอะใจนิดนึง อันนี้พี่ก็ไม่ทราบว่าเป็นความผิดพลาดอะไร <laughs> หรือว่าเป็นความผิดพลาดของพี่หรือของใครนะ เอาเป็นว่าตอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปก่อนแล้วกันนะ ถ้าเจอในข้อสอบ อ่ะ มันก็อาจจะได้ก็ได้ เพราะมันเป็นจุดไงไอ้ตั้งฉากอะไรก็ว่าไปนะ พี่ก็ไม่ทราบ แต่ว่ามันหักล้างเป็นเวกเตอร์ศูนย์อะพี่มันเป็นศูนย์เพราะว่า เกิดจาก u บวก v อ่ะ มันไม่ได้เป็นศูนย์เพราะว่าเกิดจากเซต r เพราะงั้น อ่ะ ให้ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วตอบหนึ่งร้อยแปดสิบไปก่อนนะครับผมสำหรับข้อนี้ อ่ะ ก็ฝากกลับไปดูด้วย แล้วถ้าสมมติว่ามีอะไรผิดพลาดก็ อ่ะ คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับ เออ แล้วเดี๋ยวจะลองเข้าไปดูดูให้นะครับ โอเค ข้อนี้ก็ตอบหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วกันนะ หรือว่า อ่ะ ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่า เออ มันแปลกๆนะ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับข้อ ยี่สิบเก้า
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เข้าใจ เพราะเปิดใจเรียนรู้ค่ะ
ผสมกัน